สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 21 เมษายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับ ตามระบบของเรานั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะย่อตรงได้อีกหนึ่งชุด โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นก็จะมีในระดับหนึ่ง เพราะว่าเกือบเกือบเข้าสู่สภาวะที่เป็น over แล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับ แต่ปิดแท่งเขียวนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็บอกว่าอยากจะลงอีกแต่เปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีไม่เยอะแล้วมันจะมีน้อยมากๆเลยนะครับนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดที่เป็นการพักตัวของฝั่งขาขึ้นชุดนี้อยู่นะฮะก็ยังไม่ไปไหนไกลนะฮะ ทำไมไม่ไปไหนไกลสักทีก็เพราะว่านะครับตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนี่ต่างหากนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบเกือบอ่อนแรงอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกาะตัว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณ จบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเกือบจบรอบการพักตัวแล้วนะครับเกือบจบแล้วจบ การเบรกชุดนี้แล้วนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วนะครับนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเกิดจาก Action Market เมื่อวันก่อนนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะฮะ9แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลก็แค่พันกว่าจุดเองนะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้บอกว่านะครับเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจจะมีการเบรกได้อีกสักหนึ่งชุดนะฮะมีโอเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะมีเยอะแต่ถ้าจะลงก็เปอร์เซ็นต์การย่อตัวลงก็จะไม่เยอะนะผลปรากฏว่าก็เป็นเปอร์เซ็นต์การขึ้นจริงๆเป็นการเบรกนะครับเป็นการเบรกของฝั่งขาลงเล็กๆชุดนี้ที่เปิดจาก Action Market อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ Supply Effective มากกว่านะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ผมว่าขอย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะก็ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับก็ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับก็เพราะว่า นะฮะเขายังไม่สามารถที่จะหลุดโซน over ออกมาได้ นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กๆเท่านั้นนะครับนะดูแววแล้วก็น่าจะเป็นแค่หลุมเท่านั้นนะครับเพราะว่า คงไม่สามารถที่จะทำเหวลึกได้เนาะนะแบบนี้นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็แรงซื้อก็อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงเช่นกันนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณที่เกิดจาก Action Market นะครับตอนนี้ก็ ยังทรงๆอยู่ในกรอบนี้ก่อนและมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยานะครับสีแดงอีกสักหนึ่งเส้นอันนี้แค่ความเป็นไปได้นะครับนะฮะดูปัจจัยกระทบอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบของเรานั้นนะครับยังเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางต่อได้นะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่าเขาขอย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะแล้วนะครับผลปรากฏว่าย่อตัวลงได้นิดเดียวแล้วก็ขึ้นมา จบรอบสัญญาณตามที่เราวิเคราะห์ที่ทำให้นะครับค่าเงินดอลลาร์นั้นถูกกดนะครับด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วหรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงต่อนั้นจะมีไม่เยอะเพราะว่าเขาเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า oversold แล้วนะครับดังนั้นนะฮะก็ มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกนิดแต่ไม่เยอะแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางมากกว่านะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่แล้วนะครับที่เปิดจาก Action Market แต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ฮะคือการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องของ Supply Effect มากกว่านะครับนะฮะยังไม่ใช่สัญญาณที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับแรงซื้อแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวก็อ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นในระยะใกล้นะครับอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะ เดินทางต่อนะครับเดินทางต่อแบบนี้นะครับด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะฮะ ตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานต่างๆนะครับที่มีการคาดการไว้ยังส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้น ทรงกับอ่อนค่าลงนะฮะอาจจะมีการส่งบ้างนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะ กดค่าเงินดอลลาร์ให้มีค่าอ่อนค่าลงมากกว่านะครับแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับนะฮะการวางแผนนะครับก็น่าจะพอใน ตาม Action Market ที่เกิดขึ้นเป็นกรอบนะครับหมายความว่านะฮะใช้ปัจจัยกระทบค่าเงินเป็นกรอบเพื่อเอามาวิเคราะห์นะครับว่าเอามาวางแผนในการคาดการณ์นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินส่วนใหญ่ กดค่าเงินดอลลาร์ดังนั้นสมการปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะเดินทางต่อดังนั้นนะครับ กลุ่มพวกนี้เราจะให้เป็น demand zone นะครับ demand zone ในการเคลื่อนที่มากกว่านะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยที่กระทบต่างๆนะครับทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นตอนนี้นะครับนะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมเขียนให้ดีกว่าเนาะนะฮะชุดนี้นะครับชุดนี้จะเป็นการ pattern ที่เดินทางนะครับแล้วชุดนี้จะเป็น pattern ที่เบรกจำได้ไหมฮะ การพักตัวของกราฟใน time frame ที่ใหญ่แล้วตอนนี้ก็เกือบสุดแล้วนะครับมีกำลังมีการสร้าง นะฮะ pattern ใหม่ที่เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อเรารู้ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เราจะวางแผนในการเทรดให้รัดกุมหน่อยหนึ่งก็คือมีกรอบการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับดังนั้นนะครับหากตรงนี้อยู่ใน demand zone นะครับเราก็จะวางแผนให้เป็นนะครับนะฮะให้เป็น demand zone นะครับเลยจากนั้นก็จะเป็น TP เนาะนะฮะก็จะเป็น TP zone นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะ TP zone อยู่บริเวณนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น SL zone นี่กำหนดเอานิดนึงเนาะนะฮะ SL zone นี่กำหนดเอานิดนึงเพราะว่า period ของเขาแคบเกินไปนะฮะแคบไปนิดนึงนะฮะแบบนี้กดอีกรอบหนึ่งตรงนี้ก็เป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะ นะฮะเราจะเห็นได้ว่าแผนในการเข้าออเดอร์ของเราค่อนข้างจะแคบนิดหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็มีไม่กี่พันจุดนะครับสำหรับนะฮะแผนที่จะเอาไว้ ในกรอบการลงทุนอยู่บริเวณนี้นะครับนะกรอบเท่าไหร่ไม่รู้เนาะนะฮะแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับแล้วก็ขออภัยเสียงจะยังไม่ค่อยมีนะครับกล่องเสียงอักเสบนิดนึงนะครับก็เสียงจะเบานิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ